สวัสดีครับพี่น้องชาวไร่อ้อยทั่วประเทศ ท่านนายกสมาคมชาวไร่อ้อย คณะกรรมการบริหารสมาคมชาวไร่อ้อย ตลอดจนผู้บริหารโรงงานน้ำตาล นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ เป็นอีกวาระหนึ่งนะครับที่ผมนะครับได้มีโอกาสนะครับมาพบกับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับเพื่อบอกข่าวเรื่องราวต่างๆ ของอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายของประเทศไทยนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับพี่น้องชาวไร่อ้อยอยู่ในสถานะไหน โรงงานน้ำตาลเป็นยังไงนะครับตลอดจนส่วนราชการนะครับที่ดูแลพี่น้องชาวไร่อ้อยอยู่ในขณะนี้มีแนวนโยบายยังไงนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าราคาอ้อยของพี่น้องชาวไร่อ้อย ของฤดูการผลิตที่ผ่านมา แล้วก็ในฤดูการผลิตที่จะถึงนะครับปี 64/65 นะครับว่าสถานการณ์นะครับด้านราคาอ้อย ด้านการจัดการการตัดการขนส่งอ้อย ตลอดจนแนวนโยบายนะครับของทางราชการนะครับว่าในปีนี้นะครับมีแนวนโยบายยังไงนะครับจะเปิดหีบอ้อยเมื่อไหร่นะครับราคาอ้อยจะจ่ายกันยังไงนะครับก็เรียนว่าในสถานการณ์ที่ยากลำบากของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ทำให้พี่น้องชาวไร่หลายรายต้องถอดใจนะครับลดการปลูกอ้อยลงไปนะครับก็ด้วยสถานการณ์ของความแห้งแล้งนะครับสถานการณ์ของตลาดโลก สถานการณ์ของโควิด ตลอดจนแนวนโยบายต่างๆนะครับเรื่องการเผาและการตัดอ้อยส่งโรงงาน ก็เป็นอีกปัญหาใหญ่ของพี่น้องชาวไร่อ้อย แต่สถานการณ์ต่างๆเหล่านี้นะครับก็ได้รับการแก้ไขนะครับในปีที่ผ่านมา และในปีที่จะหีบที่จะถึงนี้ก็มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนที่1เนี่ยนะครับเรามาดูกันว่าอ้อยน้ำตาลของปีที่ผ่านมานี่เป็นยังไงนะครับ ก็ทราบกันดีว่าปริมาณอ้อยน้อยลงมากนะครับ อย่างที่ท่านสุรัตน์ได้เรียนให้ทราบ อ้อยทั้งประเทศเราเนี่ยมีเพียง 66.6 ล้านตันอ้อยเท่านั้นเอง ถือว่าน้อยมากนะครับสถานการณ์อย่างนี้นะครับทำให้อุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลทรายค่อนข้างยากลำบาก แล้วก็โรงงานน้ำตาลนะครับก็ได้หารือกับทางราชการว่า ถ้าปล่อยสถานการณ์อย่างนี้ต่อไปเนี่ยอ้อยประเทศไทยน่าจะลำบากนะครับโรงงานน้ำตาลก็ลุกขึ้นมาประกันราคาอ้อยให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ อย่างน้อยๆท่านตัดอ้อยส่งโรงงานเนี่ยนะครับโรงงานน้ำตาลก็ประกันว่าจะจ่ายอย่างน้อยตันละ 1,000 บาท เป็นอย่างน้อยนะครับเขาประชุมกันทั้งประเทศนะครับแล้วก็เห็นพ้องต้องกันนะครับแต่สถานการณ์นี้นะครับก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจากที่สถานการณ์ทั่วโลกเนี่ยมันมีน้ำตาลเยอะมีอ้อยเยอะพอราคาอ้อยตกต่ำทุกประเทศก็ปลูกอ้อยน้อยลง ก็ทำให้สถานการณ์ นะครับเปลี่ยนไป นะครับบราซิลก็แล้งจีนก็มีปัญหาอินเดียก็มีปัญหาหลายประเทศมีปัญหา ทำให้การวิเคราะห์สถานการณ์ว่าปีนี้ นะครับอ้อยทั่วประเทศจะน้อยลงการบริโภคน้ำตาล นะครับจะมากกว่าการผลิต เมื่อเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ย ราคาน้ำตาลก็ขยับจาก17เซน18เซน19เซนวันนี้ขึ้นมาถึง20เซน และอาจจะเห็น21 22เซนก็เป็นไปได้สถานการณ์นี้ดีมาก นะครับซึ่งเราไม่ได้เห็นมา4ปีแล้ว ส่วนที่2ที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวไร่อ้อยก็คือว่า อัตราแลกเปลี่ยนแต่ก่อนเงินบาทเราค่อนข้างแข็งนะครับ1ดอลลาร์สหรัฐนะครับแลกได้29บาท30บาท พอมาถึงขณะนี้นะครับ1ดอลลาร์สหรัฐที่เราขายน้ำตาลออกไปเนี่ยเอามาแลกเป็นเงินบาทเนี่ย ขณะนี้ตกไปที่33บาทกว่าๆแล้ว ถ้าสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้นะครับผมคิดว่า ราคาอ้อยปีที่จะถึงเนี่ย นะครับ อย่างน้อยๆผมก็เคาะตัวเลขออกมานะครับลองคำนวณกันนะครับ ที่ประมาณสัก10 CCS นะครับราคาเบื้องต้นเท่านี้จะเป็นเท่าไหร่เนี่ยราคาอ้อยออกมาใกล้เคียงนะครับ 1,100 บาทใกล้เคียง 1,100 บาทแต่จะจ่ายกันเท่าไหร่เนี่ยก็เป็นเรื่องของคณะกรรมการนะครับที่จะต้องดำเนินการ นะครับมากกว่าราคาที่โรงงานประกันครั้งแรกเลยนะครั้งแรกโรงงานจะให้ 1,100 แต่วันนี้โดยระบบเราโรงงานยังไม่ต้องเข้ามาช่วยเลยเนี่ยเราก็มีราคาอ้อยเกินพันไปแล้ว นะสถานการณ์ในปีนี้เป็นสถานการณ์ที่จูงใจพอสมควร ส่วนที่2เนี่ย ปีที่แล้ว ท่านเคยได้รับเงินอ้อยสดจากรัฐบาล อ้อย1ตันเข้าไปถ้าเป็นอ้อยสดช่วย120 บาท ในปีนี้ ราชการก็ยังยืนยัน ที่จะช่วยพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดส่งโรงงาน เพราะว่าต้นทุนมันสูงรักษาสิ่งแวดล้อมช่วยกันดูแลประเทศนี้ นะครับให้มีความอุดมสมบูรณ์ลดการเผาอ้อยทำให้ชุมชนดีขึ้นชาวไร่อ้อยดีขึ้นคุณภาพชีวิตดีขึ้น รัฐบาลก็บอกว่ายินดีที่จะจ่ายให้นะครับอย่างน้อยๆ2ปี ก็คือปีนี้กับปีหน้าใครที่ตัดอ้อยสดเนี่ยยังจะได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาล ปีที่ผ่านมาช่วย120 บาท ปีนี้จะช่วยเท่าไหร่ก็รอดูว่าจะมีมติออกมายังไงแต่ยืนยันว่าช่วยแน่ๆเห็นไหมครับ ถ้าราคาอ้อยพี่น้อง 1,000 บาท ได้มาอีก120 บาทก็เป็น 1,120 แล้วอ้อยบ้านเรามันหวานเนี่ยครับ โดยเฉพาะทางภาคอีสานเนี่ยหวาน14 CCS วันนี้อย่างน้อยๆ1 CCS เนี่ยนะครับก็ปาเข้าไป60 บาท ถ้าท่านได้12เป็นค่าเฉลี่ยทั่วประเทศเนี่ย12 CCS ท่านก็ได้อีก120 บาท ราคาอ้อยก็ทะลุ 1,200 กว่าบาทเข้าไปแล้ว นะครับอันนี้ยังไม่ได้รวมเงิน นะครับที่จะต้องเพิ่มขึ้นในอนาคตข้างหน้าถ้ามีราคาอ้อยเหลือถ้าเงินบาทเราอ่อนไปกว่านี้หรือขายน้ำตาลได้มากกว่านี้ สถานการณ์ปีหน้าเป็นสถานการณ์ที่ดีมากๆก็มีพี่น้องชาวหลายคนถามผมว่าแล้วปีที่ผ่านมาล่ะ ประกาศราคาอ้อยไป920 บาท จะมีเงินเพิ่มไหม ผมเรียนได้เลยว่ามีแน่นอน วันนี้เราขายน้ำตาลไปต่างประเทศจบแล้ว นะครับ ราคาต่างๆเนี่ยนำเข้าสู่การคำนวณ ข้อมูลต่างๆที่เราเก็บได้จากการขายน้ำตาลภายในประเทศการส่งออกน้ำตาลไปต่างประเทศราคากากน้ำตาลปริมาณอ้อยที่ผลิตได้ วันนี้รอว่าสิ้นเดือนกันยาเราจะเอาข้อมูลทั้งหมดไปคำนวณ นะครับ ขณะนี้นะครับคำนวณคร่าวๆนะครับคร่าวๆเลยเนี่ย พี่น้องชาวไร่จะมีเงินเพิ่ม ไม่น่าจะต่ำกว่า60 บาท นะครับเพราะฉะนั้นท่านได้ไปแล้ว920ราคาอ้อยขั้นสุดท้ายก็น่าจะออกมานะครับอย่างน้อยๆเนี่ย ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า980หรือบางเขต นะครับอาจจะถึง 1,000 บาท แต่ละเขตไม่เท่ากันเราแบ่งราคาอ้อยออกเป็น9เขตนะครับ9เขตเนี่ยราคาก็จะแตกต่างกันไป ใครที่ผลิตน้ำตาลได้ดีอ้อยหวานก็จะได้เงินมาก เพราะฉะนั้นท่านมีเงินตามแน่นอนเห็นไหมครับส่วนที่1คือเงินตามของปีที่แล้วได้ส่วนที่2คือราคาอ้อยของปีหน้า เกินพันไปแล้วในขณะนี้ นะครับเกินพันไปแล้วในขณะนี้ แล้วส่วนของภาครัฐเองก็ยังจะต้องดูแลพี่น้องชาวไร่อ้อยนะผมเรียนว่า ในช่วงนี้มีแต่ข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยแล้วโรงงานในประเทศไทยเนี่ย วันนี้บอกได้เลยว่าแย่งอ้อยกัน เพราะกำลังการผลิตของโรงงานวันนี้เนี่ยเกิน100 ล้านตันต่อปี แต่ขณะนี้เนี่ยเราคาดกันว่าประเทศไทยจะมีอ้อยประมาณ85ไม่เกิน90 ล้าน เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสทองของพี่น้องชาวไร่อ้อยที่มีอ้อย นะครับวันนี้ใครปลูกอ้อยโรงงานก็ต้องแย่งกันซื้อละ นะครับนอกจากนี้ท่านยังจะได้เงินเขาที่ส่งอ้อยสดเนี่ยยังจะได้เงินที่หักจากอ้อยไฟไหม้มาเพิ่มให้อ้อยสดอีกด้วย นะครับ แล้วรัฐบาลยังออกเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ ก็หมายความว่า100% ต่อปีที่ท่านจะไปซื้อรถตัดอ้อยไปทำเรื่องแหล่งน้ำ นะครับไป ทำซื้อรถบรรทุกรถไถอะไรต่างๆวันนี้ก็ยังมีนโยบายดอกเบี้ย2% เหมือนเดิม ส่วนคนที่กู้ไปก่อนหน้านี้แล้วเจอปัญหาวิกฤตมา2 ปีในขณะนี้ คณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายเนี่ยได้มีมติ ที่จะพักหนี้ให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกคนเข้าใจนะครับว่ามันแล้งทุกคนเข้าใจว่าราคามันไม่ดีกู้เงินไปเพื่อที่จะไปตัดอ้อยสดบางคนไปซื้อรถตัดอ้อยทั้งขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่อ้อยมันน้อย ตัดอ้อยแล้วไม่พอที่จะส่งเงินคืนธกส.วันนี้คณะกรรมการก็ออกมติว่าพักหนี้ให้ชาวไร่อ้อยเลย นะครับอย่างน้อยๆก็2 ปี นะครับพักหนี้เอาไว้แล้วราคาอ้อยดีกลับมาก็ค่อยมาชำระหนี้เห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นแนวนโยบาย ซึ่งทางรัฐบาลได้ช่วย นะครับให้พี่น้องชาวไร่อ้อย นะครับได้มีความมั่นคงในอาชีพ ลองมาดูอีกว่าอนาคตข้างหน้า ที่พอวิศักดิ์พูดเอาไว้เนี่ยวันนี้เรากำลังแก้กฎหมาย ที่ผ่านมาเนี่ยกองทุนเนี่ย นะครับมีปัญหาเพราะว่าบราซิลมันฟ้อง พอฟ้องเสร็จแล้วก็ไปเปลี่ยนนโยบายลอยตัวเสรีราคาก็นำไปสู่สถานการณ์ที่ยากลำบาก ราคาน้ำตาลก็ตกต่ำลงแต่ในขณะนี้เรากำลังแก้กฎหมายอ้อยน้ำตาลทราย ที่จะเอากองทุนอ้อยกลับมา เอาเงินเข้ากองทุนได้รัฐบาลสนับสนุนมา เหมือนในอดีตที่ท่านเห็นไหมครับได้เงินช่วยเหลือจากกองทุน150 บาทต่อตัน160 บาทต่อตันเป็นยุคทองของอ้อยน้ำตาล ปริมาณน้ำอ้อยบ้านเราก็เพิ่มขึ้นไปเป็น135 ล้านตัน นะครับพอถูกฟ้องปั๊บนะครับวันนี้นโยบาย ของรัฐเนี่ยก็กลับไปแก้กฎหมาย นะครับเพื่อเอาภาครัฐออกไปทำให้กองทุนแข็งแรงด้วยโรงงานชาวไร่ต้องมาช่วยกันดูแลอุตสาหกรรม แล้วเราก็จะกลับมาช่วยพี่น้องชาวไร่ได้อีกเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ผมเห็นว่าในสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ นะครับโรงงานน้ำตาลเองก็ดีนะครับมีความช่วยเหลือที่จะช่วยชาวไร่อ้อยผู้นำชาวไร่ก็ดีวันนี้กำลังหารือกันนะครับที่จะหาเงินเข้ากองทุนน้ำตาลทรายเพื่อสนับสนุนราคาอ้อยภาครัฐเองก็ดีในวันนี้นะครับที่จะออกนโยบายต่างๆออกมาช่วยเกษตรกร วันนี้พืชอื่นๆท่านจะเห็นว่าเราพึ่งจีนมากเกินไปลำไยเห็นไหมครับวันนี้ต้องเผาต้นลำไยทิ้ง สถานการณ์อย่างนี้ไหวไหมครับ ยางพารา 5 6 7 ปีต่อเนื่องราคาตกต่ำยังไม่รับการช่วยเหลือนะครับ ข้าวนะครับในสถานการณ์วันนี้ก็ไม่ค่อยดีอ้อยน้ำตาลเนี่ยผมคิดว่าอย่างน้อยๆอีก2 ปี นะครับปีนี้ปีหน้าเนี่ย ท่านจะเห็นราคาอ้อยเกินพันแน่นอนเพราะฉะนั้นก็พี่น้องชาวอ้อยที่มีอ้อยอยู่หรือคิดจะปลูกอ้อย นะครับก็ขอให้ดูแลนะครับอ้อยของท่านให้ดีนะครับว่าการตัดส่งก็ขอให้ตัดส่งอ้อยสดเข้าโรงงานน้ำตาลแล้วท่านก็จะมีรายรับมากขึ้นนะครับเลี้ยงชีวิตได้มากขึ้น แล้วท่านยังจะได้รับการช่วยเหลือจากองค์กรที่เกี่ยวข้องอีกทุกองค์กรนะครับก็ฝากพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับที่เป็นแฟนประจำนะครับเราอยู่กันมา 20-30 ปีนะครับดูแลกันมาแล้วเราจะดูแลกันต่อไปนะครับเราคิดว่าในขณะนี้อ้อยน้ำตาลน่าจะเป็นพืชที่ดีที่สุดนะครับในอีกปี 2 ปีข้างหน้านะครับเป็นพืชเกษตรอุตสาหกรรมนะครับที่จะนำรายได้เข้าประเทศแล้วก็ทำให้พี่น้องช่วยดีขึ้นครับก็ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีนะครับปลูกอ้อยส่งโรงงานน้ำตาลแล้วก็ได้รับเงินค่าอ้อยในราคาที่สูงแล้วก็ช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับดูแลลูกหลานนะครับให้ อยู่ดีกินดีมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจแล้วก้าวไปพร้อมกันทั้งโรงงานและชาวไร่แล้วก็ราชการจะดูแลท่านให้ดีที่สุดครับขอบพระคุณครับ